สวัสดีค่ะ พบกับกวางอีกแล้วนะคะ ในช่อง KWANG JIRA CHANNEL ค่ะ มาเจอกันอย่างนี้นะคะ แน่นอนว่ากวางจะต้องมีสิ่งดีๆมาแนะนำค่ะ เพื่อนๆคะวันนี้นะคะ กวางมีสิ่งดีๆ ที่จะมาบอกกับคุณผู้หญิงนะคะ ที่ คุณสามีหรือว่าคุณแฟนที่บ้านเนี่ยมีปัญหาไม่ว่าจะเป็นรู้สึกว่าช่วงนี้แฟนจะเหนื่อยง่าย เซื่องซึมไม่กระฉับกระเฉงค่ะนะคะ วันนี้กวางจะมาพูดคุยเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์อาหารเสริมสำหรับคุณผู้ชายโดยเฉพาะค่ะ หลายๆคนอาจจะงงแล้วก็สงสัยใช่ไหมคะว่าผลิตภัณฑ์อาหารเสริมของคุณผู้ชายทำไมให้คุณผู้หญิงพูดใช่ไหมคะ เพราะว่าอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆ ช่วงนี้ด้วยความที่กระแสเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่เกี่ยวกับสมุนไพรเนี่ยกำลังมาแรงใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ยกวางก็จึงไปเสาะหามาให้กับแฟนของกวางได้ทานบ้างค่ะ เพราะว่าแฟนของกวางเนี่ยเขาทำงานหนักมากค่ะทำงานทั้งอาทิตย์เลยได้หยุดแค่วันเดียวนะคะ และกวางก็ไปเจอผลิตภัณฑ์อาหารเสริมยี่ห้อหนึ่งนะคะ ที่ตอนนี้เขากำลังดังมากๆค่ะ ถ้าพูดไปทุกคนอาจจะร้องอ๋อขึ้นมาเลยนะคะ นั่นก็คือแบรนด์ของปราชญานั่นเองค่ะ หรือว่าปราชญาสมุนไพรนั่นเองนะคะ ถ้าใครศึกษาเกี่ยวกับสมุนไพรจีน หรือว่าศาสตร์เกี่ยวกับหมอแมะนะคะ จะรู้จักแบรนด์ปราชญาเป็นอย่างดีค่ะ หลายๆคนนะคะ อาจจะเคยรับประทานนะคะ แล้วก็ตัวที่กวางจะมาพูดถึงในวันนี้นะคะ นี้ค่ะเป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมวีซาค่ะ ตัวนี้นะคะเขามีส่วนผสมของสมุนไพรจีนนะคะ อัดแน่นมาอยู่ในรูปแบบของสมุนไพรแคปซูลนะคะ ที่มีอยู่ด้วยกันถึง 4 สมุนไพรหลักๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเน็กชงยง ถังเช่า กระชายดำ และโสมเกาหลีค่ะ ซึ่งสมุนไพรทั้ง 4 นี้นะคะ มีสรรพคุณนะคะ ที่จะช่วยในเรื่องของ ไม่ว่าจะเป็น บำรุงไตและเสริมสร้างสารจำเป็นในไต บำรุงลมปราณและกระตุ้นการไหลเวียนของเลือด ช่วยเสริมสมรรถภาพทางเพศ กระตุ้นการสร้างอสุจิ และช่วยเรื่องการมีบุตรยากด้วยค่ะ และเพื่อนๆหลายคนอาจจะสงสัยนะคะว่า ปราชญาผลิตภัณฑ์สมุนไพรเนี่ย เขาเนี่ยใช้ดีจริงหรือเปล่านะคะ สมุนไพรปราชญาดีจริงไหมนะคะ วันนี้นะคะ กวางมาการันตีได้เลยว่าตัวเนี้ยเขาใช้ดีจริงๆนะคะ เพราะว่ากวางเนี่ยซื้อให้กับแฟนของกวางรับประทานนะคะ ตัวนี้เนี่ยนะคะ หลังจากที่แฟนของกวางได้รับประทานเนี่ย เขาบอกว่าตื่นนอนตอนเช้าเนี่ยเขารู้สึกสดชื่นนะคะ รู้สึกว่าไม่เหนื่อยง่ายไม่เซื่องซึมนะคะ รู้สึกกระฉับกระเฉงขึ้นนะคะ ดังนั้นเนี่ยต้องขอยกความดีให้กับผลิตภัณฑ์อาหารเสริมวีซาของแบรนด์ปรัชญาตัวนี้เลยค่ะนะคะ อย่าลืมนะคะเพื่อนๆ สมุนไพรตัวนี้นะคะ ที่อัดแน่นอยู่ในแคปซูลตัวนี้นะคะ ผลิตภัณฑ์วีซาตัวนี้เนี่ยเป็นสมุนไพรรูปแบบแคปซูลนะคะ ที่ทานง่าย พกพาง่ายนะคะ ไม่ต้องต้ม ไม่ขม ไม่เหม็น แล้วก็ไม่แหวะแน่นอนค่ะ ดังนั้นนะคะ ใครที่ไม่ชอบทานยาจีนที่รู้สึกว่ามี กลิ่นเหม็น หรืออะไรต่างๆอย่างนี้นะคะ ตัดปัญหานั้นไปได้เลยค่ะ เพราะว่าผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะสมุนไพรดีๆ เขาทำมาให้ทานได้ง่าย บรรจุอยู่ในแคปซูลของผลิตภัณฑ์วีซาของแบรนด์ปราชญาตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ใครที่สนใจนะคะ เดี๋ยวกวางจะแปะลิงก์ให้ดูในคลิปนี้เลยนะคะ หาซื้อง่ายมากๆค่ะนะคะ ใครสนใจไปซื้อมาทานได้นะคะ ให้กับคุณแฟนๆทานนะคะ แล้วถ้าได้ผลดียังไง อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ คลิปหน้ากวางมีผลิตภัณฑ์อะไรดีๆอีก เดี๋ยวกวางจะมาแนะนำเพื่อนๆอย่างไวที่สุดเลยค่ะสำหรับวันนี้กวางขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าเมื่อมีผลิตภัณฑ์ดีๆมาแนะนำค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ นอกจากผลิตภัณฑ์อาหารเสริมในรูปแบบแคปซูลนะคะ ทางแบรนด์ปราชญายังมีผลิตภัณฑ์อาหารเสริมในรูปแบบเจลลี่ด้วยนะคะ เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูข้อมูลไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook นะคะ หรือว่า Line ID แล้วก็หน้าร้านทางเพจเว็บไซต์ด้วยนะคะ เข้าไปดูได้ตามนี้เลยค่ะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง KWANG JIRA CHANNEL ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ